ปาด
ยายแพง
สูเป็นแสเป็นสาวมาหาเล่นบ้าเล่นไพ่ยุงสิบ่อยากอายบ้านอายเมืองเพิ่นบ่
พี่นาง
คือบ่พากันไปบ้านไปเมือง
พี่นางเป็นยังเว่าจังสั้นอยู่
ไอ้แพง เมื่อบานปัดกับซื้อเมื่อยี่ดอกแต่ว่าปัดมาถ่ายยี่พอกับเผือกเอยลอยติดซื้อดอกยายแพง
สูบ่เคยมีติพอ
ก็เคยมีอยู่นั่นละเนาะปัดมาพอกับพี่เสียงเลยเบากับพี่เสียงสอง
หยุดก่อนมึงอย่าเฝ้าว่า เอาท้องเราให้ขึ้นกาบ
พี่นางอะไรกลับก่อนเสียงรถไป
แนวเป็นหญิงพิงสารลับได้นับวันว่าทันสิ้น
มึงอย่าตีคิ้วใส่กูกระซัง
เอาท้องเอ้ยหญิงหากินมีหลายหล่น
แน่
อย่าวนเวียนให้เคลื่อน
กูกินอยู่กูกินแน่น้อยี
ท
พี่นางก็เลยเว้าไปทั่วให้เนาะ
อยู่บ้านก็ยังมีของกินดีมีเหมือนลาน
ว่าแม่นหู
มาขึ้นบ้านอย่าอยู่นาน ในยามนี้ เอาต้องเงยมาขึ้นบ้านพี่จานเฮาสิเว้าจมแนวเป็นหญิงมีตะลินมีเงินแล้วจังค่อยเอาก็ได้ดอกลาป้าไปบ้านเฮาป้า
พี่นางเสียงเล่นสาวอยู่พี่นางกลับบ้านก่อนเสียงรถไป
โอ้ยก็ยังว่าพี่นางย่านพี่หลอกพี่นางบ่
กลับผู้เดียวเราเพียง มันสิฟ้า
พี่
กล้า
ไปใส่แล้ว
นางเสียงท่านอยากกลับไว้เหรอน้องเฮ้อ
ไม่
แม่นหยัง
ผู้บ่าวผู้สาวเขามาพ่อกันเขาก็ถามกันธรรมดาตัว
เอา
สิฟ้าไปกินสเต็กอีหยัง
สูสิเว้าอีหยังลำดีลำไรกระดอกกระเดียแท้
เอาพ่อเบาแล้วมือใดอะสิมาขอ
เอาขอย่ำไหนเขาก็สิมาขอตัวฮอดย่ำขอเขาบ่ได้บอกยากดอกมา
บอกโลดเดี๋ยวนี้โลด
เอาผู้สาวบ้านนี่แหม
ไม่
สูขึ้นสิเป็นตาเชี่ยวคักแท้
เว้ยจะเคี่ยวบ่เคี่ยวละผ่านไปนี่กูฟาดเรียบ
ลอย
ไม่
อีผู้ให้ไงโอ้ยผู้ให้เราบ่แล้ว ปากก็บ่ดีอีกนำ
ว่ากูบ่ทันเบี้ยวได้หรอมึงด่าไว้แล้วเบี้ยว
สันดานหมา ลอย
มึงฮะ มึงเอิ้นกูเห็นหยัง
สูสิหนีบ่
โอ้ยกู
สูสิขึ้นไปบ้านสูบ่
บ่ขึ้นแล้วคันกูบ่ทันได้รู้เรื่อง มึงอย่ามาสีหน้ากูนะ
เอากูสิซี่มึงสิเป็นหยัง
ไม่แล้วกูสีคืนแล้วมันจะพอเบอร์เกิบนะสันเดียกูว่า
สิ ว้าย โอ้นี่เม
มึงอย่ามาด่ากูพร้อม ไล่กูก็ไล่แต่แขนตะผานะเว้ย เฮ้ย
เฮ้ยกูบ่เสียดอกอีหล่ะ
อันกึมเกือกูไม่ลอยนะจ๊ะ
<laughs> กูบ่เสียจักหน่อย
มาเป็นแต่มีขี้ไข่เถอะ
ส่งยากทะละเอ้ย
เอา
ยังว่านี่ล่ะล่ะ
เจ้าอย่าเว้ายากหลายไปทั้งพุ่นมึงอ่ะ
พี่เสียง
พี่นางว่ามาไปบ้านเฮาปะลาปะ
กันมันส่งอย่างหลายพี่เสียงก็กลับก่อนปัดสะไอ
หลงทาง
สั้นเอาไว้แล้วเขาแล้วนำไอ้ให้พี่จานมาขอให้เด้อปัด
เอ้า เจ้าสิเว้าอีหยังกระดอกกระเดีย
พี่เสียงอย่าลืมคำมั่นสัญญาเด้อพี่
โอ๊ย อีห่า
แม่นหยังมึงหยังมึงแลน้ำกูมาหยัง
ฮะ กูเรียนมาส่งซื่อๆตัว
เฮ้ย
ให้บายบายจักบาทเนี่ย
อีลอย มึงคิดผิดซะแล้วมึงคิดผิดซะแล้ว
เป็นหยัง
คนจังกูเว้ยคนจังกู
ถูกว่าให้ผู้ใดมาส่ง มึงเฮ็ดกูแห้งไร
มึงเจ้าหยังกับกูอ่ะ
กูบ่เอาหยังดอก เมียซะ
มึงใส่กูเมียตี
มึงใหญ่กูศูนย์เด้อ
มึงใส่กูเมียอีหลีตีลอย
ตีนแม่มันยังไงจังคมแต่ฮะนี่ สอกกูเลือนเบิดโลด
เป็นหยังไอ้ลอย
มันเหยียบตีนกูจนศอกเลือน
เหยียบตีนจังไดจังศอกเลินเดี๋ยวนี้
เอ้ามันขึ้นสูง
อีลอย
ฮะ
เจ้าเบิ่งแน่เป็นหยังปัดเบากับพี่เสียงสองสามคุ้มนึงเอเพียงเอาพี่เสียงไปอีหลีแล้วแม่เอ้ย
แม่นล่ะ มึงอย่าโศกเด้ ภาษาปากกะลอยผ่านไปที่ซื้อมึงอย่าโศกเด้
อีลอย
คันมันอยากมันซ่ากูจะหาให้ดอกเนี่ยผ่านอยู่เนี่ย
จึงได้กระสังปัดตัดอกตัดใจจากพี่เสียงบ่ได้ดอกเอ้ย พี่เสียงบอกว่าแล้วเขาเลยลามแล้วสินำขันหมากมาขอ
ไรป้าภาษาผู้ชายผู้เดียวนึงหาเอาไม่ก็ได้เพื่อนว่าอยากนั่งหน้าหานี่บ่อื้อจะหาไม่ก็ได้หาจากซี่หาหำก็ได้ มันยังไงเลยแต่ขี้คนตัว
บ้านไหนก็หาไอ้ซี่หาหำ
หาไหนก็สั่น
มันขี้ มันต้องหกหำขึ้นไปสิตัว เว้ย
จิลอย พวกเจ้าอย่าพากันบอกไปทั่วไรเอ้ย มื้อนี้นะมันอยู่ต่อไปก็บ่มีความหมาย เฝ้าเปิ้นเอาพอละกะเมื่อบานตัวปะเอ้ยปะ
ปลาไอ้สิพาไปเอิ้นเอาอีพอเฮาลงเมียบ้านเนาะล่ะเนาะเศร้าห้องเศร้าไห้ซะอยากอายบ้านอายเมืองเพิ่นสันเดเอว่าน่ะนะ
เห็นพี่ทองยองกันเบิน
ไปนั่งตายอยู่หยังไก่แท้
มาย่านแต่มันมีมันใจสะท้านลงเป็นบน
ต้องให้ดอกปัด หอดยามมาเขาก็สิมาอยู่ล่ะเอว่าน่ะนะ
คนก็ห่างทางนอนเด็กอ่อนซ้อนจนอ่อนลา เขาจะต้านต่อพี่ทอง ปาตมา และเบิ่งเอื่อยสวดใจจองมาคงกัน
ให้ซะอีหละ
ย่านพี่ท้องก็ลืมนัดได้นักฟันสัญญา เลย
เขาบ่เริ่มดอกหอดยามมาเขาสิมาอยู่ดอกเอว่าน่ะนะ
ย่านลายเด ย่านแต่แถวคนเซลทวงพี่ท้องหลวงมาเติมตึง นางตาเหล่าบ่เศร้าซึมมาคือยืมแฟนเพิ่นเบา สองคือ เจ้าสิบ่ เมื่อ
เจ้าให้ซะละ
แนวใจจองโค้งเบิ่งป่า คนเคยสา นางมาอุกอย่าลายเด้ ยานแต่เป็นลำเค็นทุกได้เลิกลำปะเนิมซ้ำ
ก็โศกแท้แม่
เวลือกามจับนางลา เป็นยิงเสือปัทมา ลวงเลือป่า ได้เย็น บ่
โศก
สัวใจเอ่ยให้พี่ไปเอินพอ อยู่สาลา มาเตา บัน ในอันนี้สิบ่
ไม่หยัง
ท
เอ้ยอ้อยทีละ
น
มันสิฟังกูบ่ล่ะ ลองมึงนะ
สิบ่ ทน มาคืนบา
ม
นึ
งอย่าเบียแล้วกูย่านปากมึง ล่ะ
นี่เลย
อัน ไปซะ
อยู่ต่อไปก็ไม่มีความหมายดอกเลย
เออไปเมียบ้าน
ถ้าเปิ้นเอาพ่อแล้วก็เมื่อบานทอเอ่ยไป
โอ้ยลองมึงนี่ละมันสิบ่เศร้าคือเก่าหั่นล่ะ
น้ำตาหล่นบนขอบเตียงพี่เอียงไปแล้วไม่รักเดิม แบ่งใจให้น้องเพียงไม่กี่เทอมไม่นานก็เริ่มออกลายให้เห็น หวังเพียงได้กำไรโอ้พ่อใจสั่นรินเห็นผู้หญิงทดลอง น้ำตาหล่นบนที่นอนเปียกหมอนยิ่งซับยิ่งซึมเต็มห้อง เมื่อเขานอกใจมันช้ำหรือไทยสุดมองร้องไห้ในห้อง เป็นอาเจียน เปิดเทปฟังปลอบใจห้ามมันไว้ไม่ให้รินไปทวินเขาจัง น้ำตาไหลพังเต็มถ้วยน้ำตาไหลพังเต็มถ้วยเพราะว่าสวยเขานั่นหันเบื่อเกิดมาจนบ่มีมนเสือคือสันผู้ดีรักต่อปีมองมนทดสมทำความรักตัวเขาให้จ่อยคอยใจแล้วสั่งคนตัวเก่งว่าถอยยันเก่งใจสุนมนนี้ เจอคนเด่นคนดีคงลืมถึงจะลืมให้สงสารสักหน่อย รวมฝากใจตามพี่ไปดังดอย ฝากความหลังรักหรือชังก็จะคอยพี่จ๋าจะปล่อยให้นางนอนอกร้อน ถึงตมนางทนเอาไว้ถึงตมนางทนเอาไว้ รักใครนางก็บ่ว่าผู้ชายจังเจ้าใจมันดังมาให้รักได้ขอรักคนจริงยิ่งแกเดียวเบิ่งเลยคือน้องสองใจนั้นมันคือตัวพี่นางขอลองพี่หยุดไปแต่เขาพ้นออก ลมแสนเศร้าอดทนมาด้วยเสือน้ำตาไหลในบอนทุกมือเต็มห้องรถที่นอนแก้มอ่อนนอนอกหักรักพี่ทนมาเป็นปี บ่ลงเจ้า
ฝนตกห้วยห้ำคืน กลางคืนมาฟ้าห้องส่ง ผู้ฟังเอ้ยจานลงทงตั้งแต่เศร้าตะเวนคอยได้บวยคืน ได้กินใจพอลาปลืนย้ำคืนตาหนกับจานขนิ่งน้ำเมียหักสีดาเอาย้ำคืนบ้าน ไปหากินบ่มีได้ไปใส่ใส่บ่เข้าทาง น้องกับเมียบ่ทันมาพากันไปตั้งแต่เศร้าจนป่านนี่บ่เต่าคืน จานยืนล้อผู้น้องที่ไปเที่ยวบ่ทันกับตะวันจวนสิลงหลับบ่เต่าขึ้นดอกมาบาน ใจบ่บานพ่อน้อย มายืนคอยได้คิดอยู่ เสียงเอ่ยเสียงหรือน้องไปพ่อมู เลยลองดูขั้นกงเหล่า เจ้าลืมอายบ่เต้าขึ้น ในยาม นี้ จานเขาจากนาแพงตากับน้องพากันไปวัดตั้งแต่เช้าจนป่านนี้บ่พากันกลับมาบ้านอยู่จากว่าพากันไปอยู่จังใด เมื่อนี้ไปใส่ไส้กับบ่ได้ป่ามาบ้านจากโต ขึ้นยากเมียสีดาเอาให้ เอ๊ะมันพากันไปจะไหนมานั่นพากันมาแต่น้อน้อน้องกับเมียนี่น้อ
ไปเที่ยวงานสำลานเชิญ โอ้ยตะวันบายได้กลับคืนคิดน้ำอายผู้ไปทง
โอ้ ลังมาเบิ่มเบิ่ม
พ่อแม่เอ้ยน้ำมันอวยหัวมันล
มาแล้วบ่เสียง
ง จิตประสงค์เป็นหมู่อายตะเวนขายได้อวยคืน จิตของบ้าบ่ลาบเลืนย้ำคืนตาวหวนกลับ
มาในเสียง เป็นในภาคกันในวัดคือสิมวนเนาะ
จานครับ
ว่างใด
จะไหนครับพี่จานไปทางหน้าหมานป่านะครับพี่จาน
เมื่อนี้พี่จันหากินบ่หมานเลยว่าเสี่ยง
เป็นยังจังหากินประมาณนี้พี่จาน
มันใส่ไส้ลืมอัดปากไส้กันยังวะ อย่าบอกแห้งเดี๋ยวพี่นั่งเจ้าสิได้ยิน
ขันพี่จานหากินประมาณพี่จานระวังตัวพี่จานไว้ให้ดีโลดมือนี่
มาเราบ่แพง
เอามาตัวจังเห็นไหม
เมื่อคือตอบนักเลงแต่เจ้าก็ได้เนาะ
พี่จานเป็นจังไหนออกไปให้ไปหน้าได้ปูได้ป่ามาหลายบ่มือเนี่ย
เมื่อนี้พี่จานไปป่าบ้านแจ็คตัวดอกแพง
เอา เจ้าเพศอย่างอยู่พี่จานเจ้าข้านอนแว่นอยู่ติ
เจ้าก็ได้ว่าบาปอายไหลไปหากินสิไปนอนเว้นยังไงนอนเจ้า
นั่น
เอาเจ้าเฮ็ดอย่างอยู่สนะ
เออแม่
อายใส่ไส้ลืมอัดปากไส้กัน
โอ้ยหาต่ำมึงเอ้ยไปใส่ไส้ลืมอาดปากไส้บ้านเลี้ยงเพิ่นมีบ่
เออ นั่น
แล้วเจ้าขึ้นมาหยัง
แพงหอดย่างหนึ่งเขาไอ้กับมันหนึ่งเขาก็เนาะ
เอามาถึงแดกห้ากับหยังพี่จาน
โอ้ ปนปะทู
แมนความบอกลอยละเมื่อนี้มันหาบ่ได้กินกับปนปลาทูข้าบอกลอยว่าก่อนก็ได้ดอก
บ่บ่บ่กูบ่อยากเมื่อใดกินแต่ปนปลาทูปนปลาทูหน้ากูที่เป็นปลาทูอยู่แล้วตัว
ท่านบ่อยากปลาทูก็ไปซื้อหม่ำมาปิ้งก็ได้ทุน
แกยังว่าบ่อยากผู้ใดสิแตกก็สิแตกไปโลด
โอ้
คัดกินปั่นเด็กหน่อยโลดเดอร์เมียผู้ขา
ขัดกินปานปอบ
พี่จานครับ
วางได้เสียง
มื้อนี้เสียงไปวัดได้นัดกันกับปัทมาไว้ว่าแล้วเขาแล้วน้ำเสียให้พี่จานไปขอให้ไหมครับพี่จาน
เสียพี่จานไปขอสาวให้
ครับ
เสียง อันเรื่องนี้มันขึ้นอยู่กับพี่นางเจ้าตัว
พี่จานเป็นหัวหน้าครอบครัวเป็นหยังว่าจังซั่นเดี๋ยวนี้พี่จาน
พี่เป็นหัวหน้าครอบครัวก็กิ่งอยู่แต่ว่าเงินทองทุกบาททุกสตางค์มันอยู่กับพี่นางเจ้า
อยู่กับพี่นางพี่จานก็สิบ่มีสิทธิ์จักหน่อยซั่นบ่ครับ
อันมีสิทธิ์นะอายกับพ่อมีอยู่ดอกแต่ว่าอายหักใส่พอได้
โอ้ยมีสิทธิ์แบบหมาต้นมีสิทธิ์ใส่เพราะได้
อันมูเจ้าพากันว่าอีหยังมาน่ะพี่จาน
น้องไส้ลาเจ้าอยากได้เมีย
ผู้ใดอยากได้เมีย
เสียงทองแดง
เจ้าเนี่ยเอา
ยังนี่ล่ะครับ
เจ้าคือผู้น้อยๆนึงเจ้าคืออยากได้เมีย
ฮะ
ผู้น้อยๆเสียงก็มีหัวใจตัวเนาะ
เออผู้น้อยก็มีแนวมีแหงกันตัว
เอา อันนั้นเขาก็มีเบิดสุคนนั่นละ
เอ๊ะ
อันคอยถามเจ้าแน่เจ้าผู้น้อยๆเจ้าท่านเฮ็ดอันนั้นอันนี้เป็นไป
อันนั้นอันนี้อันไหนล่ะครับพี่นาง
เจ้าก็ได้แล้วจะมันบอกจังไล่ไฟใหม่
จังไรจังไหนพี่จานเจ้ารู้จักโรตีโดเนี่ย
โอ้ไปทั่วไปที่ไปยังคอยสิบหู
พูด เออ
อีหยังเอา
แนวมีแหง
เต้าบักลอยมันก็ยังหูจัก
หาต่ำปากมึงเอ้ยมันบ่แม่นแนวนั้น
ไม่หยังกันสั่น
คอยว่าเอาแล้วพูดน้อยๆแล้วท่านได้สารของเป็นไปสารไส้เป็นไปสิได้ดูเนี่ย
ที่
ครับพี่นาง
แพง
อีหยัง
นี่ของหน่วยเนี่ยบักเสียงเป็นผู้สารเนี่ย
แต่ น้อยเนี่ย
เออกูเป็นผู้ก่อบักเสียงเป็นผู้สารบักจานเบิดสิทธิ์
แม่นี่หลีติเอา
แม่นี่ล่ะครับพี่นาง
พี่จาน บัดเจ้าว่าเจ้าคือว่าเจ้าสาร
แพงน้องสารหรือว่าอ้ายสารก็คือกันนั่นล่ะ
เอามันสิคือจังไหนคนละตีนละมือเมียมาสร้างเบ้าเถอะ
สร้างหัวมันถอผู้โดยสารแล้วก็แล้วคือเก่านั่นล่ะ
พูด
เนาะ
เว้าหยังกะไดเนาะ
หัวกับเมียที่
เอาสิซะ
เอาจังไหน
แพงว่าเจ้าของมาแต่หน้ามือเนี่ยหลายๆคนออกไปให้ไปหน้าบ่สุขูสุคนเนี่ย
เอา
โอ้
ไปหน้าจังไหนไอ้มาตาหน้าวังหันไปเนาะแพง
เอามาก็เป็นหยังเจ้าบ่ได้ปูได้ปลามาจากโตแหม
เขาไอ้กับท่านได้กินจะข้ามมาหิวเขาไล่หลายได้อเดี๋ยวนี้
พี่จาน อยากกินเขามันสิไปยากหยัง ห่อออกไปกินอยู่ให้อยู่หน้ามันก็แล้วเท่านั้นตัว
กระเทินไอ้มาหอดบ้านแล้วก็ให้กินอยู่บ้านให้นางหอมผ้ากินกับเมียแซ่บๆจะข้ามเลยเป็นหยัง
เอาเจ้าสิมาหวมผ้ากินกับหยังอยู่นี่
ไอ้กินกับหยังกับแซ่บดอกเขาได้กินกับเมียน่ะนะ
คนน่ะปากหวานหลาย
ข่อยก็หวานกับเจ้าเสมอมิได้เจ้าละได้ให้ตะข่อย
เจ้ากินกับขี่ได้บ่
เจ้าก็ได้เนาะว่าเขาปั่นข่อยเป็นม้ารถเนาะ
จานขี่เพี้ยขี่เพี้ย
เพี้ยยังร่อน
เพี้ยหมา เลี้ยงให้ห้อย
เจ้าสิไปว่าพี่จาน
ยายอายไปเถอะไอเมื่อยไล่ไหล
เอาเจ้ามาเบ้ายากเบ้าแค่นี้กูยังฉีข้านปากข้านเบ้านี่แม่บอกไปก็ไปรถไปยังไปบ่
ครับ
ไปบ่เดี๋ยวนี้
โอ้
เอาไปก็ไปข้าจะไปแล้วครับไปแล้ว
ไปให้ไปหน้าน่ะเจ้าเบิ้งน้องดีๆเด้ออย่าให้น้องไปตากฟ้าตากฝนมันสิเป็นไข้เป็นหนาวเจ้ารู้จักบ่
กระเทือนเสียไปน้ำเป็นยัง
เอาไปเป็นหมู
อุ้ยเถ่าแล้วว่าหาแล้วตะมูเดือกเนาะจาน
แมนอยู่ไปสองคนกับบักลอยก็ได้ดอก
เอาเท่าได้กับหมูได้อันเท่าแล้วกับหมูได้คือเขาตัวเอ็มร้อย
เออ อันนี้ให้มาให้ได้ละแพ้
เอาขั้นได้ปูได้ปลาหลายๆแล้วเด้อเจ้าก็เฮ็ดครัวมาพร้อม ยายมันมายากติดตีนติดมือข่อย
อันตัวเป็นก็เฮ็ดตัวตายก็เฮ็ดตี
เออเฮ็ดมาเบิดตัวเป็นก็เฮ็ดตัวตายก็เฮ็ดมาเบิดนั่นละ
เฮ้ย ตัวเป็นก็มาขังไว้แต่เฮ็ดกินหลายมือหลายเว้นสัตว์ตัว
อ้าวลอย มึงสิมาคิดต่อผู้ใดมาเฮ็ดมาครัวอยู่นี่
เออก็มึงกันดิ
เฮ้ย กูบอกว่าสิเฮ็ดแม่ได้เหม็นข้าวติดตีนติดมือกูตัว
แพง
แม่หยัง
อันมึงมักหัวมึงก็บ่ซื้อแป้งมาบายเขา
เอาบ้านแม่มากินผ้ากินแป้งใบเขา
บ้านแม่ก็บ่กินแล้วบ้านแม่ก็บ่ขี่ข้านไหมเนาะ
เฮ้ยขี่ข้านเขาก็บอกว่าสิกินได้เดินว่าแม่นบ้า
เอาแต่บ้าเขาบ่กินได้แป้ง
เอาลอย
หือ
บ่กินกระช่างโคตรพ่อโคตรแม่มึงเลยสิไปเงือดกิน
อ่ะก็แล้วตาโคตรพ่อโคตรแม่มึงสิกินแล้ว
เอาลอยบักห้านี่แม่
หยัง
กูว่าไม่ยังมึงก็สีก้นคนกูมามับแท้
โอ้มึงบ่สะเบ้ากูสิสีฮอตก้นมึงหมดแล้ว
โอ้ย
ข้ากินมึงเมีย
บักลอย
กูจัดการเอง
มึงเห็นอย่างมึงเก่งใจกูได้ไปยัง
บักนาหมี
เดี๋ยว
โอ้ยพี่จาน
ลอย
บักห้านี่แม่
หยุด
ให้กูถามมึงดู
เนอะ
มึงเห็นของกูแต่หือมึงจะมา
ยามมึงเห็นตั้งแต่เบี้ยวแรงแงงอยู่แล้ว อีหนาดำ
โอ้ย บักอันนั้นเหลี่ยมเว้ย
ว้า มึงว่ากูหักบอนอันนั้นเหลี่ยมตี ถึงเหลี่ยมกันเหลี่ยมไงก็หอบักจานไว้มึงสิบังบ่อีละ
โอ้ยบักลอยกูบ่บังไว้บักทางเอ้ยเท่าที่ตายก็บ่ใส่กางเกงในพี่จานบังมาเทศด้วยเลย
ใส่บ่ได้เป็นสังร้อย
กูบ่บังโอ้ยบักลอยบักห้านี่แม่ กูบ่บังกูบ่บัง บักลอยโอ้ยบักห้านี่แม่กูบ่
เห็นอย่างแล้วมาเก่งใจ
มึงหนีเด้อมึงหนีเด้อ
แพงเนี่ยจะบอกไป
พี่จาน
ไม่หยัง
อีนั่นเอาโทรทัศน์ต่ำกู
โทรทัศน์หยังวะ
ดังเป๊ะเลยวะ
ป้าด
เฮ้ยมันนอนหมดแล้วกูจะไปแอบเบิ่งทีวีมัน
มันก็นอนห้องเดียวกับผัวมันตัว
เอามันมีผัวเลยหรือ
ว่าอีแผงตาเมียบักจาน
บักจานย่านเมียน่ะ
โอ้ยอย่าบาคักหลายห่วย
โอ้ยบักสันดานหมา
นี่มันจะได้ยิน
บักหมาหนังกลับ
มานั่งกลับมาอย่างวะ
หมาฉี่ทูด
เป็นไผคือว่ากูข้างแต่ว่าลอย
โอ้ยเบิ่งกับรถจาน
เอามึงจำกูว่าได้หรือนูต้าแผงสีเหลืองคาดแดงเนี่ยดิ
เฮ้ย ป้า
เฮ้อ
โอ้ยเฮาวานผู้ใดหากินเลย โตไปจังไหนมาจังไหนนี่ตา
ถ้าออกโรงเรียนกูก็ไปอยู่น้ำเมกูพุ่นละโน
ปาดส่งอ้วนทวนสมบูรณ์เฮาจำโตเกือบบ่ได้
แม่กูส่งเงินมาให้กูซื้อหัวอาหารหมูกินตัว
สมพ่อมึงอ้วนเนาะตาตาเป็นจังไหนแม่มึงเศร้าเป็นกะหรี่ไป
โอ้บักฮานี่
ไปยัง
เว้าแต่เลี้ยงแม่กูเป็นกะหรี่เว้ย
เอากูถามข่าวหาเล่า
เดี๋ยวนี้เราไปอยู่ประเทศนอกคุณตัว
เล่าไปอยู่ประเทศไหนตา
ญี่ปุ่น
ป้าดไปญี่ปุ่นเพจงานอย่าง
เราไปทำงานดีมีหน้ามีตามีเกียรติตะวงตระกูลกูตัว
แค่แน่ก็เนาะเล่าเพจงานอย่างตา
เป็นกะหรี่คือเก่านั่นแหละ
เลยบ่ลืนเก่าสร้างแล้วถออาชีพของเรา
ให้กูอยู่น้ำเนี่ยเด้อ
แสดงว่ามานี่บ่มีของอยู่ติตา
กูไปเรื่อยๆขึ้นรถดูดซ่วมนี่ล่ะ
ว่าเป็นแต่ขี้เดียดให้เนาะ
บ่มีหม่องเทกูมาเทใส่ร้านขายปลาแดกซุ้มแพ้นี่ล่ะ
เอา ว่าเป็นแต่ตำสมพ้นขายบ่ออกเถอะตา
มิตรสมปลาแดกอาชีกูนั่นล่ะ
ไป ขั้นยังสันผมไม่มองอยู่ผมอยู่น้ำกันกับเฮาเลยล่ะ
มึงสิไปยังจาน
เฮาว่าสิออกไปทงหน้า
ผู้ใดสั่ง
เมีย
อู้
ห้องแห้งตายมันเถอะ
ย่าหลายกี่ย่านเมียน่ะ
เฮาบ่ได้ย่านดอกบ่อยากซ่าซื่อๆว่าเฮ้ย
เมียซื่อๆให้มันหลับคาตีนก็ได้ทั่ว
ปาดมาคือโหดเถอะตาเตะก้านข้อถึงยังรับค่าตีน
เหยียบเอวให้มันมีแหงมันหลับ
มึงว่ามันสิเก่ง
หากินเลย ว่าสิเก่งพะโล้
มันต้องกูพี่จานเลยปราบเมียโดยเฉพาะ
เอาตัว ไปยังไหนล่ะ
เมียนี่เขาเปรียบเสมือนส้นตีนหมด
เอาไปยังคือเปรียบเขาตำ
เขาที่เหยียบเขามือไหนก็ได้
แม่
หลงฟังอยู่ตังโดนวานสิเก่งพะโล้เนาะตา
ไปเถอะ
ปะพญาสันมาออกไปหน้ากันนะเฮา
เอาเต้ย
โอ้
เดี๋ยว
กูล่ำจะก่อนได้ไหมเนาะ
วานที่เต้ยก่อนเนาะ
โอ้ยตาเอ้ย
อะไรสิ
นี่ไปต่อยน้ำเขาให้หนังกัน
เอามาเดินกู
ฝนตกลิ้นยามเศร้าหนาวทางไหนยังได้แค่
โอ้ใจมันตกเถอะ
มันไปยัง
หนาวหำหด
มีน้ำมูอยู่ติ
มีอยู่หอยตอกต้อนอยู่เด้
โอ้ยเป็นพวกนกหรือแมลงมันยังบินได้สอดแสวหาแนวได้ถ้าอยู่กิน
เอาเต้ย
เดี๋ยว
ให้ล่ำจบก็ได้ไปยังไง
อยากเต้ยเนาะ
สัตว์เกิดมามีถูกสิ่งมันบินแข่งแสวงหาซุ่มปูป่าอยู่ในวังสิสั่งลาวังนอน
เอาดิ้นสนะ
ไม่เห็นมันขักเถอะลอย หัวสั้นปั่นปวกเลยบ่ ซุ่มหมูหอยมันเตรียมเขาปลาละไงอยู่ใต้ปาก กบเขียดว่าศิลาวาพวกไว้หลังขึ้นห้างน้ำในยามแรงไปแต่งหู ซุ่มเบาสาวสิพบสู่เป็นเนื้อคู่เข้าเชยชม มันบ่สมแต่เสียงท้องเงินขาดองบ่ทันใด
บ่เป็นอย่างหรอกครับพี่จาน
ท้องแดงเอ้ยอดลองใจไปขอลองกับพี่นางน้องหลายเทือ
ครับ
อยากได้คู่เข้ามาเปียอยากได้เมียมาอยู่สอง เห็นใจน้องอยู่บ่ลืม แฟนฟัง เมื่อนี้พี่จานสิพาออกไปหน้าหอดย่ำได้มาดักสิได้ดอกเมีย ขายเขาล่อปีที่สิขอให้มาสุขคนนี่ล่ะ และคิดหอดลายอยากเห็นหน้า แต่ว่ามีปัญญาเป็นแนวกันอีกอย่างหนึ่ง ได้เพียงแค่คิดถึงฝันคนเดียวอยู่เสมอมาคือป่าที่สลัว บุญหัวคิดอยากได้อยากนอนกล่อมเฉยชิ ดวงสาตาชีวิตบ่อาจห่านเข้ามาไกล มีสิทธิ์เพียงนอนหายมีสิทธิ์เพียงเสียใจคิดถึงได้แต่โตหา เป็นความฝันเลื่อนลางคิดเธอใดผัดแห้งเพอ แล้วเมื่อบา ปวงบ่หายสายแดนยัง นอ ที่รู้แน่มีสิทธิ์แค่เพียงคิดถึง ถ้าจะหึงก็หึงแต่เพียงลมลง เขาคุยน้องเห็นแล้วกลางคืนนอนโศกตาเอ้ยสุดจะทนเพราะความตรงหลับไม่ลงสักที เวียนวนคนจนนั้นสิไม่มีได้เพียงนี้ได้แต่น้อยใจเสียใจมากกว่านี้ พระพรหมนั้นท่านไม่ให้ รู้แก่ใจหาทางออกที่ดี หลอกหัวใจตัวเอง อย่ามัวเวงหลอกตัวเองให้นอนมีสิทธิ์แค่นี้ อย่าวิงวอน ว่าจะนอนแสนทรมาน เป็นทางการกินดองสมสู่เจ้าเอ๋ยเจ้าหัวสิทธิ์เจ้าบ่มีในโลกนี้บัดเจ้าหักปานใดหวังสิไปนอนเฮียงบ่มีเชียงไกลหักปานใดจะอยากไปเพื่อปะมันเป็นความฝันเจ้าสิได้นอนวิ่งมันจริงบ่ได้เศร้าถอนยาหวน อย่าด่วนทรนง เกินไป จำไว้ว่าจะเข้าพาควัน จำไว้ว่าจะได้ชื่นชวน อย่าได้หวนว่าจะได้ดังใจ จะได้กอดคนที่ตัวรัก จะได้พักในห้องแก้มใส จะได้อวดคุยให้ใครต่อใคร ว่าคู่ใจคืนนี้ที่รักฉัน ปีสิบเพียงคิดถึงก็พอ นี่หนอเป็นแต่เพียงความฝัน กำแพงรักเป็นสิ่งกีดกัน แม้สวรรค์ไม่เข้าข้างเจ้าเลย ใจเอ้ยจงหาทางอื่นเดี๋ยวเพียงคิดถึงบุญเจ้าเลยนี้ใจพี่พี่ฝันสูงกว่านั้น นอนฟุ้งต้องน้ำตาเศร้าสานาเศร้าฝันสนาวาสนาเพียงได้คิดถึงคนคำนึงผลเสียผลได้ สิเจ็บหัวใจ ปลีปลีนา
หอมแฟนเป็นแกนคำฟังลำหมู่ชูสนอง